ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไก แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพลวเปิดลิงพายทอง พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนารายณ์พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น คลั่นคลื่นฟอง เรือครุฑหยุดหน้าผิว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพายกลายพายทอง ร้องโหเฮ โอเฮมา สมรมุก มุกสี่ด้านเพียนพิมานผ่านเมฆา ม่านกลองทองรจนา หลังคาแดง มังกร สมานชัยไกลกาบแก้วแสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยรังสิน เพียงหงส์ทรงพรมิน รินลาดเลือนเตือนตาชม เรือชัยไว้ว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มท้ายเยิน เดินคู่กัน
สวัสดีครับผมภูเบศ ตัณฑสุริยะม.6/6 เลขที่2ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายธีรภัทร งามแสงม.6/6 เลขที่50ครับ
สวัสดีครับผมนายฐิติโชติ อร่ามศิริวัฒน์ม.6/6 เลขที่29ครับ ขอบคุณ
ครับที่รับฟังครับ